เดี๋ยวเรามาดูแมวกวักนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นแมวกวักตัวนี้จะใส่เป็นขวดเหล้าสาเกนะครับ ก็จะไม่ค่อยได้เห็นมากเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะมีตำหนิกระเทาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเป็นสติกเกอร์ที่เขาติดมานะครับ อ่า ตรงหูก็จะมีกระเทาะนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ ที่มันเริ่มจางละ นะครับ นี่ก็เป็นสติกเกอร์นะครับ ที่เขาเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็เริ่มซีดเริ่มจางนะครับ ด้านข้างนี้กระเทาะนะครับ อ่า อันนี้เป็น เหล้าใส่เหล้าสาเกนะครับ เดี๋ยวใต้ตูดเขาจะมีบอกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนนะครับ มันก็จะมีเป็นรอยขูดขูดขีดขีดกระเทาะ บ้างนะครับ ด้านข้างนะครับ มือก็อาจจะมีกระเทาะนะครับตัวนี้ นี่ นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับ แล้วก็ด้านล่าง อ่า นี่ครับ ด้านล่างก็ นี่นะครับ ก็ ใส่เหล้าสาเกนะครับ ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ ใส่เหล้าสาเกได้ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร หรือจะ ใส่พวกเหรียญก็ได้นะครับ เป็นกระปุกออมสินหรืออะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับ แล้วแต่เรา แต่จริงหัวเขาไว้ใส่เหล้าสาเกนะครับ อ่า ใครเป็นพวกร้านเหล้าร้านอะไรเงี้ย ลองเอาไปตั้งดูนะครับ แล้วก็ใส่เหล้าไว้นะครับ